สวัสดีค่ะ มาถึงตอนที่ 9 ของ JP on the go ในไอซ์แลนด์ เมื่อคืนเราได้เห็นแสงเหนือแบบไฮไลท์สุดๆ เช้านี้ก็ยังเป็นเช้าที่สดใสนะคะ เราอยู่ที่เมืองกรุนดาฟจอร์เดีย หรือว่าเมืองที่มีเค้กจูเฟลนั่นแหละค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะเดินทางเข้าไปใน Golden Circle นะคะ ไปนอนใน Golden Circle เลย เดี๋ยวตามมาเที่ยวกันนะคะ เติมพลังตอนเช้ากับอาหารไทยสุดแซ่บกับวิวร้อยล้านแล้วเราก็ออกเดินทางกันได้ค่ะ พอกระจกเปียกแป๊บเดียวค่ะ ก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นมา เดี๋ยวสักพักก็จะเต็มแล้วเนี่ย ก่อนที่จะขับเข้าไปใน Golden Circle นะคะ พอดีเราไปเห็นรีวิวน้ำตกแห่งหนึ่งที่มันมีลักษณะเด่นไม่เหมือนใคร เราก็เลยอยากจะลองแวะไปน้ำตกแห่งนี้ค่ะ ก็ค้นพบว่ามันออกจากเส้นทางที่ไป Golden Circle สักหน่อยนะคะ อาจจะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราลองไปดูน้ำตกแห่งนี้ด้วยกันนะคะ มีชื่อว่า Hraunfossar ค่ะ ปั๊ม N1 ก่อนถึงน้ำตกนี่ เขาบอกว่ามาเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่ให้เข้าห้องน้ำนะคะ ต้องซื้อของด้วย เราก็เลยยังไม่ได้เข้าแล้วกัน เดี๋ยวไปดูที่น้ำตกเหมือนน่าจะมีห้องน้ำ Hraunfossar ถึงแล้วเดี๋ยวเราอยู่ตรง parking ทางนี้นะคะ เราจะแยกไปซ้ายก่อนไป Hraunfossar ก่อน แล้วก็ค่อยเดินเลียบแม่น้ำมาตรงนี้ เพื่อจะหา Barnafoss นะคะ แล้วมีห้องน้ำอยู่ทางขวาตรงที่น่าจะเป็นคาเฟ่ ลักษณะเด่นของ Hraunfossar เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ไหลออกมานะคะ จากหิน lava field แล้วก็ไหลลงไปชื่อแม่น้ำชื่อวิตต้า ใกล้นิดเดียวนะคะ ก็จะเห็น Hraunfossar เพราะว่าเป็นน้ำตกที่ไหลออกมาจากหินลาวาตรงแนวเนี้ย ยาวสุดลูกหูลูกตาตรงนี้เลยค่ะ มีน้ำตกเต็มไปหมดเลย โอ้ อันใหญ่อยู่ตรงนี้ โหน้ำตกยาวมาก โอ้
เราไป Google มานะคะ ปรากฏว่าคำอ่านชื่อของน้ำตกเนี้ยมันอ่านประมาณว่า Rain Fossa นะคะ ซึ่งคำว่า Rain Fossa เนี่ยก็คือมาจากคำว่า Rain กับ Fossa นะ Fossa คือน้ำตก Rain เนี่ยแปลว่าลาวาค่ะ เขาบอกว่าน้ำตกเนี้ยเกิดจาก ภูเขาไฟที่มันอยู่ใต้ธารน้ำแข็งลางโยคูมันระเบิดขึ้นมา แล้วก็ปล่อยลาวาออกมาเป็นทุ่งลาวาค่ะ แล้วน้ำเนี้ยก็เกิดจากน้ำที่มันไหลแทรกผ่านรูพรุนของหินลาวาออกมานะคะ ก็เลยได้ชื่อมาตามนี้ เดินมาอีกไม่ไกลนะคะ เราก็จะมาถึงน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Barnafoss ประวัติของน้ำตกแห่งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็น โศกนาฏกรรมนิดนึงนะคะ คำว่าบาน่าเนี่ยแปลว่าเด็กนะคะ เป็น Children Waterfall น้ำตกเนี้ยเขาเคยเชื่อว่าสมัยโบราณเนี่ย มีเด็ก2คนนะคะ ซึ่งเดินข้ามแต่ก่อนหินมันเชื่อมกันเป็น natural bridge เป็นสะพานนะคะ
น้ำแรงเลยอะ
เด็ก2คนเดินข้ามสะพานแล้วก็ตกลงไปในน้ำตรงนี้ที่มันเชี่ยวนะคะทำให้เสียชีวิต แม่เขาก็เลยจัดการทำลายสะพานหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติไป ตอนนี้เราก็เลยมีสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่แทนนะคะ
เราสามารถมา เข้าห้องน้ำได้ตรงนี้นะคะ คนละ5 ครูน่า
ไม่ไกลจากน้ำตกนะคะ เรามาเที่ยวน้ำพุร้อนที่เป็นน้ำพุร้อนเดือดๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่มี ที่แวะทานอาหารกลางวัน แล้วก็มีสปาด้วยนะ ถ้าใครมีเวลาอยากจะพักผ่อน
ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมน้ำพุร้อน แล้วก็มี food truck อันนี้ที่น่ารักมากเลย เพราะว่าเราสามารถสั่งอาหารตรง food truck แล้วก็ไปกินใน greenhouse ได้ เดี๋ยวไปดูว่าเขาปลูกอะไรกัน แล้วก็ตรงนี้มีน้ำพุร้อน มีสปาด้วยนะคะ จริงๆแล้วมีสามารถ มาแช่น้ำได้ นี่
น้ำพุร้อนนี้นะคะ เขาบอกว่าถือเป็นน้ำพุร้อนที่มีอัตราการไหลสูงที่สุดในยุโรปเลยนะคะ แล้วก็น้ำที่ขึ้นมาเนี่ย มีอุณหภูมิถึง 97 องศา เราจะเห็นน้ำตรงนี้เดือดปุดๆเลยล่ะ แล้วก็อุณหภูมิ เอ้ยไม่ใช่ ด้วยความพลังงานของน้ำร้อนตรงนี้ เขาใช้ในการส่งไปตามท่อเนี่ย ให้เมืองรอบๆนี้นะคะ ได้ถึง 64 กิโลเมตร
แล้วดูร้อนขนาดนี้นะคะ มอสยัง ขึ้นอยู่ได้อะแสดงว่าเป็นพืชที่ทนมากๆ มันเลยขึ้นบนหินลาวาได้นะ ที่นี่ก็เลยมีมอสเต็มไปหมดเลย เมียว อุ้ยเขาร้องตอบเมียว มาเร็วมาเร็ว คิจิคิจิ
เขาร้องยัง
ร้องไปแล้วเมียว เมียว มาแล้วเห็นไหมเขารู้ ทาสมา ทาสมาทาสมา ทาสมาทาสมาใช่ไหมทาสมา อ้าวมีเมนูอยู่ตรงนี้ฮอทดอก600 Icelandic meat soup 2,300 Grilled sandwich 1,000 fish and chips 2,900ราคาสูงเหมือนกัน ไม่ลอง fish and chips สักทีหนึ่ง
อาหารหลักก็จัดไปเป็นฮอทดอกตามคำเรียกร้องนะคะ มาที่นี่ก็คือกินอาหารฮอทดอกเนี่ยบ่อยที่สุดแล้วค่ะ
ตอนแรกตั้งใจจะกินใน Glass House ค่ะ แต่ว่ามันร้อนมากเลย เขาน่าจะใช้พลังงานจาก ตัวน้ำร้อนที่อยู่แถวเนี้ย คุณเจ้าของเขาบอกว่าเขาปลูก มะเขือเทศ ปลูกแครอท ปลูก cucumber นะคะ มะเขือเทศก็มีหลายชนิดเลย แต่ตอนนี้มันยังไม่โตพอ ยังเป็นเขียวๆอยู่นะ นี่คุณลุงบอกว่า นี่คือ most popular sauce in Iceland
โหดูน่ากินมาก
เดี๋ยวต้องลองนะคะ
ตัว พริก น่ากินนะ
Fish and chip ใช่ เบิร์นไปนิดนึงนะ <laughs>
เขาเพิ่งลอง
ระวังร้อนนะคะอาจารย์ มีไส้เป็นแฮมชีส
เดี๋ยวกินเลยเดี๋ยวจะกินกับอันนี้ไหมคะ
เอาเลยอันนาอยากกินแบบไหนก็ได้
เนื้อคอด
เนื้อ cod ใช่ไหมปลา cod เหมือนเดิม
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่อ่ะไหนชิมแป้งชิมแป้ง เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่ Golden Circle จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือไปที่อุทยานแห่งชาติที่โด่งดังที่สุดของเขาก็คืออุทยานแห่งชาติ Thingvellir
Continue on North Road for 31 kilometers.
Golden Circle เนี่ยนะคะเป็นเส้นทางขับรถท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวแทบทุกคนที่มาไอซ์แลนด์เนี่ยต้องได้ขับเข้ามาในนี้นะคะ โดยปกติเขาจะขับจากเมืองเรคยาวิกนะ แล้วก็วนเป็นวงกลมเนี่ยไปทางเหนือแล้วก็ไปทางตะวันออกนิดนึงนะคะ มีระยะทางประมาณ 250 กิโลเมตรนะคะ สามารถเที่ยวได้ในวันเดียวจากเรคยาวิกเลยก็ได้ แต่สำหรับเราเส้นทางวันนี้เราขับมาจากทางเหนือนะคะ เพราะเรามาจากน้ำพุร้อนตะกี้ที่เราแวะเที่ยวนะคะ แล้วเราจะเข้า Golden Circle ทางเหนือมาที่อุทยานแห่งชาติ Thingvellir เป็นจุดหมายแรกค่ะ ที่ Thingvellir เขามีการเตือนเรื่อง pickpocket เหมือนกันนะคะ อาจจะเพราะนักท่องเที่ยวเยอะ คนก็จะเยอะเนาะ ตรงนี้เป็นจุดจอดที่1นะคะ เป็น information center ของอุทยานต้องมาแวะกันตรงนี้ก่อน เราต้องมาจ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะ น่าจะเป็นรถคันเล็ก750 ครูน่าแล้วสามารถจอดตรงไหนก็ได้ในอุทยานแห่งชาตินี้นะคะ มันจะมีจุดจอดอยู่ประมาณสัก 3-4 จุดด้วยกัน จุดแรกที่ควรมาแวะของอุทยานแห่งชาติ Thingvellir นี่ก็คือตรงบริเวณ Information Center แห่งนี้นะคะ เพราะว่าเขามีห้องน้ำ มีข้อมูล แล้วก็มีจุดชมวิวที่เราจะเห็นภาพมุมกว้างของอุทยานได้เลยค่ะ ยูเนสโกให้เป็น World Heritage นะคะ ด้วยความสำคัญทางธรณีวิทยาคือเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นเทคโทนิกยูเรเชียนกับนอร์ทอเมริกานะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นมีความสำคัญในแง่ของประวัติศาสตร์ของไอซ์แลนด์ด้วย เพราะว่าเป็นที่ที่ชนเผ่าต่างๆ เช่นไวกิ้งหรือนอร์สเนี่ยเขามาประชุมรวมตัวกัน แล้วก็มาตกลงเรื่องกฎหมายเรื่องการอยู่ร่วมกันอะไรคือเป็นแหล่งกำเนิดประชาธิปไตยของไอซ์แลนด์และเรียกว่าของโลกก็ได้ เพราะว่าเป็นที่แรกเลยที่เขาบอกว่าเป็นรัฐสภาแห่งแรกของโลก ชื่อของ Thingvellir นะคะคำว่า Thing เนี่ยแปลว่าการรวมตัวการชุมนุมการประชุมค่ะ ส่วน Vellir ก็คือ Valley หรือว่าคำว่าทุ่งหรือว่าที่ราบอะไรเงี้ย Thingvellir ก็คือเป็นที่ราบเป็นทุ่งของการประชุมการชุมนุมกันนั่นเอง
ลักษณะของธรณีวิทยาเนี่ยมีความสำคัญกับ สถานที่นี้มากๆตรงที่เขาบอกว่าที่มันสามารถใช้ประชุมกันได้คุยกันได้เนี่ยเพราะลักษณะของโตรกตรงนี้ค่ะมันทำให้เสียงก้องสะท้อน คุยกันได้โดยไม่ใช้ไมค์ <laughs> อาจจะตะโกนคุยกันได้ คิดว่าคงต้องไปคุยกันระหว่างร่องสองแผ่นเปลือกโลกหรือเปล่า เขาบอกถ้าเทียบอายุของโลกเราเนี่ยเท่ากับ1 ปี ไอซ์แลนด์จะเป็นดินแดนที่ใหม่มากเขาจะเกิดวันที่30 ธันวาคมตอนกลางคืน
แล้วมนุษย์เรา
ส่วนมนุษย์เนี่ยจะเกิดวันที่31 ธันวา
จากจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไป อยู่ระหว่างรอยต่อแผ่นเปลือกโลก2ทวีปกันสักหน่อยค่ะ ประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยเขาถือว่าเป็น wonderland ของนักธรณีวิทยาเลยนะคะ เพราะมันเป็นดินแดนที่มีความพิเศษนะ มันตั้งอยู่บนรอยแยกแผ่นเปลือกโลก Mid Atlantic Rift นะคะ โดยที่แผ่นเปลือกโลก2แผ่นที่มาชนกันอยู่เนี่ย ทางฝั่งตะวันตกนะคะ คือแผ่นเปลือกโลก North American ส่วนทางตะวันออกคือแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียนนะคะ แล้วไอซ์แลนด์เป็นที่เดียวในโลกที่ รอยแยกเนี้ยมันอยู่เหนือระดับน้ำทะเล ทำให้ตอนนี้เราเดินอยู่ตรงรอยแยกแผ่นเปลือกโลกนะคะ ไหล่ซ้ายเราจะกระทบกับแผ่นเปลือกโลก North American ได้ ส่วนไหล่ขวาก็จะไปกระทบกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียนได้นะคะ
นี่รอยแยกตรงนี้ มันจะแยกห่างกันทุกปี ให้เดาว่าห่างขึ้นทุกปี
ห่างขึ้นห่างขึ้นทุกปีห่างขึ้นห่างขึ้นทุกปีเลย
ปีละกี่เซนติเมตร
ใช้คำว่าเซนใช่ไหมคะใช่
เอาคำใบ้ไหม
เอาคำใบ้คำใบ้
คำใบ้คือ มันยาวขึ้นประมาณ1 ใน 3ของเล็บเราที่ยาวใน1
ความยาวเล็บ
ปี เล็บเรายาวขึ้น กี่เซนใน1 ปี แล้วก็หาร divided by 3 they don't guess
กกบุ๊กตอบถูก จุดด้วย พ่อเท่าไหร่นะปอมาเท่าไหร่
อ้าว ตอน 1 1
3
2.3 3.5ไอใครชนะ ให้ไอคำนวณ ใครใกล้เคียงที่สุด
ใครใกล้สุด
No no
Daddy เท่าไหร่นะหนึ่ง
1อันนาอันนาชนะ
นะชนะ
เฉลยคือ2 เซน ประมาณ2 เซนติเมตร
อะไรอ่ะ
<laughs>
I should have answered six.
อุ้ยนกน้อย
ในอุทยานแห่งชาติ Thingvellir ก็จะมีน้ำตกอยู่หนึ่งที่นะคะ ที่ดังๆก็คือ Öxarárfoss มาจุดจอดที่ชื่อว่าจุด Öxarárfoss Parking ได้เลยนะคะใน Google Map แล้วมันจะใกล้น้ำตกที่สุดเดินน้อยที่สุด อย่างที่บอกเราจ่ายค่าจอดครั้งเดียวนะคะ ในอุทยานเราก็จะจอดได้ทุกตำแหน่งเลย ขับวนไปได้ Öxarárfoss นะคะ ข้างล่าง 400 เมตร เมื่อเช้าเราเห็นน้ำตกที่ไหลออกมาจากหินลาวาใช่ไหมคะ lava field อันนี้เราจะเรียกว่ามันเป็นน้ำตกที่ไหลออกมาจาก tectonic plate ก็คงไม่ผิดนะ
น้ำตกแห่งนี้นะคะมีความสำคัญนะถึงแม้จะขนาดเล็กก็ตามนะคะ คือมันเป็นน้ำตกที่มันตกลงมาอยู่ในรอยแยกแผ่นเปลือกโลกนะคะ แล้วก็ตามตำนานโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าน้ำตกนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นมานะคะ เป็นการผันน้ำในแม่น้ำให้มาทางเนี้ยเพื่อจะ provide น้ำให้กับคนที่มาชุมนุมมาประชุมที่ Thingvellir
ตรงนี้จุดจอดรถ P5 นะคะ มีห้องน้ำ แล้วก็เป็นจุดที่ใกล้กับ Silfra ซึ่งเป็นที่ดำน้ำระหว่างแผ่นเปลือกโลก <laughs> ตรงนี้นะคะคือจุดที่เป็นจุดชุมนุมกัน หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นรัฐสภาแห่งแรกของโลกนั่นเองนะ โดยจุดนี้มันมีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ settlement เลยนะคะของไอซ์แลนด์นะ ช่วงที่กลุ่มชาวนอร์สกลุ่มชาวไวกิ้งมาเจอกันนะคะทางนู้นคือรถของนักดำน้ำ ตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์จุดดำน้ำ เพราะว่ามีนักดำน้ำจะข้ามถนน เลี้ยวขวาไปทางนี้ ห้ามลงไปเอง ต้องมีทัวร์นะคะ
ลักษณะเด่นของ Silfra Fissure ที่ทุกคนจะอยากมาดำน้ำตรงนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นการดำน้ำลงไปในรอยแยกแผ่นเปลือกโลกนะคะ ซึ่งน้ำบริเวณนี้มีความใสมาก แล้วก็มีความลึกมากๆเลยนะคะ ลงไปถึง 63 เมตรด้วยกัน แต่ว่าเวลาดำจริงๆเขาก็ไม่ได้ให้ดำลึกขนาดนั้นนะ
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่พักสำหรับคืนนี้นะคะ อยู่ในส่วนหนึ่งของ Golden Circle เราเตรียมพักกันแถว cottage เขาชื่ออะไรนะ Middle Scott Cottage
บ้านพักนี้ข้อดีก็คือมันอยู่ใน Golden Circle เลยนะคะ วันนี้เราเที่ยว Golden Circle มาได้สักครึ่งนึงแล้ว เรามานอนอยู่ใน Golden Circle แล้วพรุ่งนี้เราจะได้เที่ยวต่อได้ง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันที่ฟาร์มนะคะ เป็นฟาร์มเลี้ยงวัว มาที่นี่เรายังไม่เห็นวัวเลยอะ เดี๋ยวเราจะได้กินข้าวแล้วก็ดูวัวไป
300 meters, turn left.
ด้วย
ร้านอาหารเย็นนี้นะคะ ก็มีเมนูให้เลือกอยู่ไม่เยอะมากนะ โดยมากก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ เพราะเขามีเป็นฟาร์มโคนมโคเนื้อด้วย มาที่นี่ยังไม่ได้เห็นวัวเลยนะคะ ที่ไอซ์แลนด์เนี่ย มาเห็นที่ฟาร์มนี้ฟาร์มแรก Farmers Burger เลือกอันนี้เพราะว่าถูกที่สุด <laughs> ในเมนู
นี่ ดูของเด็กไหม ดูของเด็กต่างกันไหม
<laughs> อันนี้ซุป vegetable soup นี่
แต่เด็กน้อยอะไป นี่ขอช่วยของเด็กหน่อยได้ไหมไอขอช่วยหน่อย
อันนี้เป็น grill ham cheese
ไอของไอ
มีผัก นี่ของเด็กนะคะ ถ้ามีเด็กมาสั่งโควต้าเด็กให้ครบนะคะ
มันมีดีไฟมะเขือเทศ
อาหารที่นี่ก็จัดว่าอยู่ในราคาค่อนข้างสูงของไอซ์แลนด์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณภาพของเนื้อก็จัดว่าดีเลย test ผลิตภัณฑ์เนื้อแล้ว พออิ่มจากอาหารก็มา test ผลิตภัณฑ์นมกับไอศครีม homemade ของที่นี่กันค่ะ เราก็เลือก salted caramel กับ strawberry นะคะ ถ้าสั่งนะ สกู๊ปเดียวเนี่ย 700 ISK 2 สกู๊ป 900 3 สกู๊ป 1,100 จะใส่โคนเพิ่มอีก 150 นะ เพราะฉะนั้นสั่งใส่ถ้วยเดียวกันจะถูกกว่า ที่นี่นอกจากฟาร์มและร้านอาหารร้านไอติมแล้วเขาก็ยังมีที่พักอะไรด้วยนะคะ พอเราอิ่มแล้วเราขับไปหาบ่อน้ำร้อนจะอาบน้ำร้อนวันนี้นะคะ ชื่อ Laugarvatn Fontana นะคะ แต่ปรากฏว่าคนค่อนข้างเยอะหนาแน่น เราก็เลยตัดสินใจข้ามไปนะคะ แล้วก็ไปพักผ่อนวิ่งเล่นบินโดรนอะไรที่ที่พัก แล้วก็ จัดกระเป๋าเตรียมตัวพรุ่งนี้เราเที่ยวไอซ์แลนด์กันเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับทริปของ JP on the go ในไอซ์แลนด์ ก็ขอบอกว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ สำหรับตอนหน้านะ ก่อนจะบอกลากัน เรายังเที่ยวใน Golden Circle อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะ เล่าเป็น Tips and Tricks สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวไอซ์แลนด์ต่อๆไปนะคะ ว่าเราไปเจออะไรมาบ้าง เรามีอะไรที่เราคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี หรือว่ามีทริคอะไรในการเที่ยวให้สนุกให้ราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับ JP on the go นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ